อืม เห็นหรือเปล่านะ โอเค ตั้งแล้วตั้งแล้ว
อือฮึ
เอาดูว่า อ่า เช็คเสียงก่อน
แล้วเธอจะไปไหนต่อนะ
อืม ไม่รู้สิ
นี่มันก็ดึกแล้วด้วยนะ
ง่วงนอนแล้วเหรอ
หึยังน่ะ
หลังจากที่หายค้างตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอให้รบกวนทุกคนอยู่นิ่งๆสักครู่นะยืนนิ่งๆเลย เดี๋ยวขอจัดการสักครู่นะคะ
เรื่องราวดีๆในชีวิต ใช่ดับเหรอใช่ครับดับครับผม
เออ
ขอรบกวนทุกคนยืนอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเริ่มโลกันนะ เดี๋ยวขอจัดการสักครู่นะครับ
เมื่อกี้ไลท์ดับขอบคุณต้นโพ
เฮปื้มพี่ปื้มพี่แบมแบม
ดับโหดมาก
เอาขนมมานั่งกินแทนไหมเนี่ย
อะไรนะ
เอาขนมมานั่งกินแทนแล้วเนี่ย
ก็จริง เรานั่งมานั่งนั่งหม่อมหม่อมกู๊ดบอยดีกว่า
รอเขาบอกว่าอนุญาตก่อน
เมื่อกี้ไลท์ดับนิดหน่อย
ตอนนี้สำหรับใครที่อยู่ภายในเซิร์ฟนะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรและอยู่นิ่งๆกันก่อนนะ
ไม่น่านิดหน่อย คือคือ
เดี๋ยวขอจัดการเท่าที่ทำได้ก่อนนะคะ
มีมจัดเลย
ไอ้บอร์ดก็น่าจะกดไปได้
Oh my god ตอนนี้ก็
เอ้ยเล่น เล่นมือถือรอละ
ตอนนี้กำลังแบบกำลังคิดว่าภาพตัวเองที่กำลังเป็นกบ <laughs> จะเป็นยังไง
อย่าพูดสิภาพจะติดตายเลย
ขอโทษสังคมที่จะใช้ skin แบบนี้ แต่ว่าแบบมันมัน
ปกติปกติ
มันมันเฟี้ยวดี โผล่มาเสร็จไล่ล่มเลยโผล่มาเสร็จปุ๊บเลยไล่ล่มจริงล่มไม่พอเซิร์ฟก็ล่ม ทั้งไลฟ์ทั้งเซิร์ฟก็ล่ม ไม่ดีเซิร์ฟเขารี เดี๋ยวไม่นะอย่าเช็คนี่กัน อาจจะเอ๋ สวัสดีนะคุณต้นโพอันนี้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า สวัสดีนะคุณต้นโพ yeah คือแบบไลฟ์ล่มฉ่ำมากอันนี้น่าจะไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงหรอกมั้งเพราะว่า โอ้ยคือคือแบบวันนี้เกือบดีแล้ว วันนี้มันเกือบดีมากๆแล้ว แต่ว่ามันติดตรงไหนรู้ไหม <laughs> มันติดตรงที่ว่า ตรงที่ว่าแบบว่าเรียกว่าไงดี คือเราอ่ะ มันมันติดตรงที่ เราดันระเบิด ระเบิดโหด อ่าใช่ โอเคนะถูก โอเคครับคุณต้นโพ อันนี้ก็รอรอยาวเลยอะ รอยาวเลยอะดู ดูหน้าเราไว้ ดูหน้าเราไว้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น skin แบบว่า
นิ่งไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว
จานจานจานจะบอกอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ย นี่อันนี้ก็จะเป็นน้องริสนะครับผม อ่า อันนี้คือชุดไปเวทนะในชุดในรูปแบบของชุดไปเวท ก็ คนทำนะครับคนทำก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเริ่มหลุดแล้วยังไงนี่
น้องน้องไอริสน้องไอริสเป็นคนทำให้เป็นไงน้องเก่งมากส่วนข้างหลังโบตรงนี้ โบตรงนี้
โอเคค่ะทุกคนก็เนื่องจากว่าทางหลังบ้านจำเป็นจะต้องรีบหาถึงเหตุผลที่ว่าค้างเพราะงั้น
โบตรงนี้ก็จะเป็นของ
ขออภัยในความไม่สะดวกมากๆถ้าเป็นไปได้ตอนนี้
เออ
ภายในอีก อ่าสามนาที
ส่วนโบตรงนี้จะเป็นโบของน้อง
ห้าทุ่มสิบห้านาทีขอรบกวนทุกคน
เลนนะครับผม
ช่วยออกจากภายในเซิร์ฟด้วยนะคะต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะอาจจะต้องให้จบการ เล่น role ในวันนี้ก่อนนะคะเพื่อแก้ไขภายในเซิร์ฟก่อน
อืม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  ก็ตามนั้นเลยครับทุกคน
โอเค
อดดูแล้ว
โอเคเลย
อดแล้ว
งั้นอีกประมาณอีกสักหน่อยก็แบบว่า
เดี๋ยวทางหลังบ้านจะลองแก้ไขดูค่ะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยเดี๋ยวรบกวนทุกคนออกจากภายในเซิร์ฟตอน เดี๋ยวเพิ่มเวลาให้นิดนึงแล้วกันค่ะเป็นห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้วกันนะคะ ห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีขอรบกวนทุกคนออกภายในเซิร์ฟด้วยนะคะ
อ่ะโอเคงั้นเล่น story นิดนึงแล้วกัน <coughs> เออเธอจะไปนอนเลยใช่ไหมล่ะ
อืมว่าจะไปพักผ่อนแล้วนะ
อืมงั้นไปเลยกันไหม
ก็ดีนะ
วันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันแล้วน่ะ
เราก็คิดว่าแบบนั้น
เอ้า ว่าไง
ว่าไง
เธอจะไปนอนเธอไปนอนด้วยเลยไหม
ลาเวนเดอร์
นะ
ไปนอนด้วยกันไหม แบบว่าพักผ่อนนะ
อ่า อ่า
อดเลยอดอดจริงอดจริงมามาช่วง
ได้นะ
โอเคงั้นปะเราไปนอนกันดีกว่า
ท้าย
วันนี้เราก็เหนื่อยมาทั้งวันละ
อันนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหม คือเอาจริงไปดูย้อนหลังได้นะดูย้อนหลังได้เพราะว่าย้อนหลังของอันนู้นน่ะก็ก็ยังมีอยู่แนะนำให้ไปดูย้อนหลังนะส่วนอันนี้เดี๋ยวเขาจะขออนุญาต ปิดเป็นส่วนตัวนะเนื่องจากที่ว่ามันเป็นช่วงที่มันมีแค่นิดเดียวเองเรียกว่าไงดี นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห คือคุณพี่ไม่ต้องเขียนกันก็ได้ครับ
มันมันแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
อืม
คือ
เอ่อพวกเธออยู่ชั้นไหนกันเหรอ
อยู่ชั้นน่าจะสอง
อ่า
ใช่
ผมผมก็อยู่สองเหมือนกันน่ะ
อืม แล้ว ลาเวนเดอร์ ล่ะ
สาม
ชั้นสามเหรองั้นเราขึ้นไปกันดีกว่าเนอะ แนะนำแนะนำดูดูไลฟ์ย้อนดูไลฟ์ย้อนดีนะดีนะมันมันมันจึ้งนะมันจึ้งนะ บอกเลยว่ามันมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจอยู่ในนั้นอยู่
อยู่ห้องไหนนะ
อืมนึกนะ แบบว่าอยู่ข้างในเกือบสุดเลย
อืม ห้องผมอยู่ทางนี้นะ มีอะไรก็สามารถเรียกหาได้นะครับคุณหนู
อืม อืม อืมงั้นฝันดีไว้เจอกันนะ วิมันมันจะหลุดแล้ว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 ปิด กี่ชิป อะไรเหรอ อะไรกี่ชิปเหรอ โอเคแล้วทุกคนก็ อุ้ยอุ้ยมันไม่มัน
คุณหนูอยู่ห้องไหนเหรอ
ห้องห้องนี้
ใช่ห้องเนี้ยแหละ
อืม รู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงของ
เซเบียสน่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจหรอก
งั้นเหรอ
ก็ เอ๊ะคุณหนูอยู่ใกล้ห้องผมเลยนี่
อาจจะบังเอิญ
<laughs> เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะ
อืมเอางั้นเอาเป็นว่า เรา
ราตรีสวัสดิ์นะครับ
ราตรีสวัสดิ์ ขอให้ฝันหวาน
อย่าลืมฝันถึงผมด้วยนะครับคุณหนู
ใครจะไปฝันถึงเจ้ากัน เออ คนข้างบนแพ้สิ่งในหัว ใช่ไหมคนข้างบนแพ้สิ่งในหัวมากเลย อะไรแบบเอ๊ะอะไรกันนะ <laughs> อะไรกันนะ คนคนคนนี้อุ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป free talk กันดีกว่าเนาะเพราะว่า เซิร์ฟก็จะปิดละก็ แนะนำนะถ้าเกิดอยากดู moment หรือดูอะไรให้ ไปตามดูใน ดูในอันนี้ ดูดูดูไลฟ์ย้อนดูไลฟ์ย้อนของ อี พี สองเลย แนะนำแนะนำแนะนำไม่ธรรมดาคนนี้ไม่ธรรมดาจริงเหรอ โอเค ก็ วันนี้เป็นไงบ้างคือแบบคุณคุณต้นโพมาช้าคุณต้นโพมาแบบมาช่วงท้ายๆเลยแล้วคือช่วงท้ายๆเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังจะปิดไลฟ์ แต่ว่าฉันกำลังจะไปแล้ว ก็ จะบอกว่าอันนี้ก็เรียกว่าไงดี ก็สำหรับใครที่จะไปนอนแล้วก็เดี๋ยวจะฝันดีฝันดีมากๆเลยแล้วก็ไลฟ์นี้นะคะผมขออนุญาตปิดไม่ใช่สาธารณะนะ ขอปิดเป็นส่วนตัวเนื่องจากที่ว่ามันมี story แค่แป๊บเดียวแบบแบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ <laughs> มันแบบมันแป๊บเดียวมากๆเลย มันไม่ถึงชั่วโมงอะนะก็ขออนุญาตปิดอันนี้นะ แต่อนุญาตให้อัด <laughs> อนุญาตให้อัดเก็บ moment ไว้สำหรับคนที่ยังแบบว่าอยากแบบ เอ๊ะอยากเอาไปถัดทำโมง moment อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะเปิดไว้ให้จนถึงวันพรุ่งนี้เช้าเลย แล้วอย่างวันมาวันพรุ่งนี้เช้าเขาจะมาปิดไลน์นี้สาธารณะนะคะผม ตามนี้นะ อัดได้เต็มที่ อัดเห็นกบเขียวก็ไม่เป็นไร เราเราชอบ สังคม ไม่นะ เขาเขารู้กันหมดแล้ว ความจริงเราเนี่ยเป็นกบเขียว อยาก free talk ไหมคะทุกคนสามารถสอบถามกันได้นะ แบบว่าคุยชวนชวนคุยได้เลยเต็มที่ เดี๋ยวไปอยู่กับน้องไอริสด้วยเนี่ย อันหนึ่งนะ อ่ะโอเคบ๊ายบายอันนี้ก็จะไปนอนแล้วใช่ไหมคุณต้นพอรั่วๆ มันไม่น่ารั่วธรรมดา มันรั่วแบบ double รั่ว โอเค งั้นเอาเป็นว่า ขอจบไลฟ์วันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ตามที่บอกนะ ก็คือ ก็คือ วันนี้สำหรับวันไลฟ์ของไอสองจุดหนึ่งใช่ไหม ก็จะปิดสถานะนะครับผมในวันพรุ่งนี้เช้าตอนเวลาประมาณ สิบโมง ไม่ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับผม อ่ะคุณยังต้นโมยังไม่ยังไม่นอนเหรอ จะนอนตอนไหนอะ อย่าลืมพักผ่อนกันเยอะๆด้วยนะ เอ๊ก็ตามนี้เลยนะ ก็ไลน์นี้จะโดนปิดสถานะในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็อนุญาตให้อัด สามารถอัดไปทำ moment หรือแบบแกล้งๆได้เต็มที่เลย เราเราพร้อมดู เราพร้อมแบบพร้อมซอมเบิง <laughs> พร้อมซองเบิงอยู่ เพราะงั้นในวันนี้เราก็ขอจบเพียงแต่วัน เอ้ยเพียงแต่เท่านี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สาม ในวันอาทิตย์นะครับผม ก็ไว้เจอกันนะครับ ฝันดีหลับปุ๋ย ฝันดีหลับปุ๋ยไม่ฝันนะครับผม ลาบู